เจริญพรญาติโยม พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่ 11 กันยายน ปีพุทธศักราช 2567 วันนี้เป็นวันพุธ ก็ขอเจริญพรญาติโยม อาตมาก็วันนี้ก็มีสอน แต่นักเรียนก็ได้ไปทัศนศึกษาที่จังหวัดนครพนม อาตมาก็ไม่ได้ไป ก็ขอให้เด็กนักเรียนทั้งหลายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางปลอดภัย แล้วก็สนุกกับการท่องเที่ยวในการทัศนศึกษาในคราวนี้ ขอญาติโยมทั้งหลายอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลที่พระภิกษุสามเณรได้ทำวัตรสวดมนต์เช้าและเย็น เพื่อเป็นการสืบทอดสืบต่อพุทธศาสนา เป็นสมณสารูปที่พระสงฆ์พระคุณเจ้าทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอให้โยมทั้งหลายได้อนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ขอให้เป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย อำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติจงทุกประการเทอญ